เปิดตัวคู่ชกใหม่ตะวันฉาย เจอกับนักมวยรุ่นใหญ่โจณัฐวุฒิในกติกา kickboxing ศึก ONE Fight Night 15 ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนสำหรับเดือนนี้พักยก24ครบจบทุกความมันพักยก24ครับ โจณัฐวุฒินักชกรุ่นใหญ่ใจถึงวัย 34 ปีจากจังหวัดนครราชสีมาไม่ปล่อยให้โอกาสทองหลุดลอยไปอาสารับคิวร้อนปะทะตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมในกติกา kickboxing รุ่นเฟเธอร์เวทโดยมาเป็นคู่ชกแทนซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินที่ได้รับบาดเจ็บจนต้องถอนตัวไป สำหรับโจณัฐวุฒิเป็นที่รู้จักในฐานะสุดยอดนักชก kickboxing และนักมวยไทยที่ไปสร้างชื่อต่างแดนจนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกรวมถึงเคยปะทะฝีมือกับ2สุดยอดนักชก kickboxing อย่างจอร์จิโอ เปโตเซียน และชิงกิต อาลาซอฟแชมป์โลก ONE kickboxing รุ่นเฟเธอร์เวทคนปัจจุบันมาแล้ว การกลับมาของโจณัฐวุฒิในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในรอบ1 ปี 2 เดือนที่จะได้ขึ้นสังเวียนโชว์ฝีมือใน ONE อีกครั้งหลังจากแพ้คะแนนหวุดหวิดให้กับจามาล ยูซูพอฟเมื่อปีที่แล้ว
Yusupov. Hard to hit him. Nice left hand, though, landed by him.
ซึ่งแม้จะต้องรับเผือกร้อนชนิดที่มีเวลาเตรียมตัวไม่ถึง2 สัปดาห์ในการเจอกับนักชกระดับพระกาฬอย่างตะวันฉาย แต่เจ้าตัวก็เต็มใจน้อมรับโอกาสสำคัญเพื่อกลับมากู้ศรัทธาในครั้งนี้ ทางฝั่งตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมเพิ่งผ่านการโชว์ฝีมือในกติกา kickboxing ไฟแรกในศึก ONE Fight Night 13 เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาโดยโชว์ฟอร์มโหดสาดแข้งซ้ายทรงพลังโจมตีท่อนแขนจอมเก่าอย่างดาวิดคีเลียจนสามารถเอาชนะ TKO ไปได้ในยกที่ 3 พร้อมขยับขึ้นไปนั่งเก้าอี้เบอร์ 5 ของ Ranking ONE Kickboxing รุ่นเฟเธอร์เวททันที ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะได้สะสมแต้มไต่ ranking เพื่อล่าเข็มขัดอีกเส้นหนึ่งในกติกานี้ต่อไป แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับไฟท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก 24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ครับ